เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา คณะกัลยาณมิตรผู้นำบุญในจังหวัดสงขลาได้พร้อมใจกันมาร่วมงานสัมมนาผู้ประสานงาน วัดทอดกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด ซึ่งการจัดสัมมนาในครั้งนี้เป็นไปเพื่อให้ผู้นำทุกท่าน ได้มารวมใจกันตอกย้ำมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์และทำหน้าที่ด้วยความอาถรรพ์ร่าเริง เพราะผู้นำบุญทุกท่านเปรียบเสมือนทูตแห่งการทำความดี ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ให้ไปเป็นผู้แทนในการทำหน้าที่กัลยาณมิตร ชักชวนคนทำความดีกอบกู้พระพุทธศาสนาให้เรืองรองไปทั่วผืนแผ่นดินไทย โดยในช่วงสัมมนาได้มีการบรรยายพิเศษจากคณะพระอาจารย์ผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรม ได้มาถ่ายทอดวิธีการแนะแนวทางในการดำเนินโครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาเข้าใจถึงบทบาท และทำหน้าที่ของผู้นำบุญในการขับเคลื่อนโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด เป็นการส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เข้มแข็ง สืบทอดยาวนานยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งผู้เข้าร่วมสัมมนามีความประทับใจ มีกำลังใจและเห็นแนวทางในการทำงานที่ชัดเจนมากขึ้น มีความเบิกบานในบุญ และตั้งใจเอาบุญนี้บูชาธรรม ในวาระ 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย อย่างเต็มที่เต็มกำลัง เต็มความสามารถ นอกจากนี้นะคะผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะก็ยังได้ร่วมกันถวายปัจจัยร่วมบุญในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดอีกด้วยค่ะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสารกับบุญ News ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะติดตาม และชมคลิปข่าวสารของบุญ News ทุกช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านสามารถอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ